กูจะให้พรพวกมึงนะ ใครได้ยินพรที่ปู่ให้ ก็ขอให้พวกมึงโชคดีนะ ขอให้พวกมึงหมดทุกข์ ขอให้มึงร่ำรวย รวยวันรวยคืน ขอให้หนี้สินมึงหมด ขอให้โรคภัยมึงหายขาด ขอให้มึงมีกินมีใช้ตลอดปี ตลอดชาติ และขอให้มึงหมดทุกข์หมดโศก ขอให้มึงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวมึง ธุรกิจการงานของมึง ขอให้เติบโต โตวันโตคืน ขายดีขายคล่อง ขายหมดเทน้ำเทท่า และขอให้พวกมึงมีชีวิตที่ยืนยาว อนาคตสดใส ขอให้พวกมึงมีแต่ความสุขตลอดไปนะ ปู่ให้พรแล้วใครมาเจอก็ขอให้มึงฟังและมึงจะโชคดี เหมือนที่ปู่พูด คำศักดิ์สิทธิ์ของปู่ คำปากคำพูดของปู่ศักดิ์สิทธิ์นะ พวกมึงเอาไปใช้ เอาไปฟัง แชร์กันด้วยล่ะ